ภิกษุทั้งหลาย วิธีพูดที่บุคคลอื่นจะใช้พูดกับเธอทั้งหลาย5ประการคือ 1. พูดตามกาลอันสมควรหรือไม่สมควร 2. พูดเรื่องที่เป็นจริงหรือไม่เป็นจริง 3. พูดคำที่อ่อนหวานหรือหยาบคาย 4. พูดคำมีประโยชน์หรือไร้ประโยชน์ 5. มีเมตตาจิตพูดหรือมีโทสะพูด เธอทั้งหลายควรสำเนียกอย่างนี้ว่าจิตของเราจะไม่แปรผันเราจะไม่เปล่งวาจาชั่วหยาบ และจะอนุเคราะห์ด้วยสิ่งอันเป็นประโยชน์อยู่อย่างผู้มีเมตตาจิตไม่มีโทสะเราจักแผ่เมตตาจิตไปให้บุคคลนั้นอยู่และเราจักแผ่เมตตาจิตอันไพบูลย์เป็นมหัคคตะ ไม่มีขอบเขตไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนไปยังสัตว์โลกทุกหมู่เหล่า อันเป็นอารมณ์เมตตาจิตนั้นอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายควรสำเนียกด้วยอาการดังกล่าวมานี้